ชนอีกหลายพื้นที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพอย่างต่อเนื่อง นายณรงค์พันอินอายุ 54 ปี ชาวอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรี ซึ่งพิการขาขาดทั้งสองข้าง ตัดสินใจเริ่มเดินทางด้วยรถเข็นสู่กรุงเทพเพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระบรมมหาราชวัง ซึ่งต้องผ่านจังหวัดสระแก้ว ปราจีนบุรีและนครนายก รวมระยะทางกว่า 270 กิโลเมตร พร้อมเผยตั้งใจไปแสดงความอาลัย เพราะมีพระองค์เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หลังพิการถูกตัดขามา 8 ปี ตั้งเป้าเดินทางให้ได้วันละ 40 กิโลเมตร ด้านนายฮาร์ทมุตเดเลน ชาวเยอรมนีวัย 58 ปี ที่เดินเท้าจากอำเภอเมืองยโสธรมุ่งหน้าสู่กรุงเทพเพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมศพ ตั้งแต่วันที่ 22 ตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดถึงอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด แต่พบว่ามีอาการล้าและปวดข้อเท้า จนต้องหยุดพักเป็นช่วงๆ ครั้งละ 20 นาที ขณะที่หน่วยกู้ภัยต้องวัดความดันและปฐมพยาบาล ซึ่งได้ตัดสินใจจะพักค้างคืนที่อำเภอเกษตรวิสัยในคืนนี้ก่อนเดินทางต่อ ด้านเจ้าตัวเผยแม้จะบาดเจ็บแต่จะเดินทางต่อไป โดยมีชาวบ้านในพื้นที่ออกมาให้กำลังใจตลอดเส้นทาง รวม 3 วันทำระยะทางได้แล้ว 90 กิโลเมตร